เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายส่วนต่างๆ ก็มีการเสื่อมสภาพลง รวมถึงการทำงาน การตอบสนองระบบต่างๆ ก็ช้าลง และการที่จะคงความแข็งแรงเอาไว้ได้นั้น ก็จำเป็นจะต้องมีการดูแลสุขภาพทั้งเรื่องอาหารการกินที่มีประโยชน์ การพักผ่อนให้เพียงพอ และสุดท้ายคือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงวัยชรา การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนั้น บางครั้งอาจจะดูเป็นเรื่องที่ยากลำบาก เนื่องจากกล้ามเนื้อและแรงมีการถดถอยลงไปตามกาลเวลา จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นที่ผู้สูงอายุจะต้องมีอุปกรณ์เข้ามาช่วยในการออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพเอาไว้ ด้วยเหตุนี้ทางสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการพัฒนากีฬา คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จึงได้ออกแบบนวัตกรรม Sit to Stand อุปกรณ์ช่วยเหลือผู้สูงวัยในการออกกำลังกายขึ้น เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถออกกำลังกายได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
จุดเริ่มต้นของการสร้างนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมานะคะ มาจากการที่เราได้ train หรือว่านำออกกำลังกายผู้สูงอายุค่ะ และเราก็เห็นว่าผู้สูงอายุค่ะมีความอ่อนกำลังลงของกล้ามเนื้อนะคะ และก็ต้องการเครื่องออกกำลังกายที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของระยางส่วนล่างของร่างกายนะคะ รวมถึงเราเคยไปช่วยในการกายภาพบำบัดผู้ป่วยอะค่ะ ที่เขามีการอย่างเช่นกล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือว่าผู้ป่วยสโตรกค่ะ คือจะมีภาวะที่กล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วเราต้องการฟื้นฟู เพื่อให้เขากลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะคะ เช่นการลุกยืน การเดินได้ต่อไปค่ะ ก็คือหลักการของตัวนี้นะคะ คือเราเห็นว่าผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยเนี่ยเขาจะมีกำลังอยู่บ้าง แต่กำลังในการลุกยืนหรือการเดินเนี่ยยังมีไม่มากนักนะคะ หลักการของเราก็คือเราจะ support นะคะ ช่วยพยุงให้ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยที่เขาลุกยืนลำบากค่ะ เริ่มมีการฟื้นฟูแล้วก็ลุกยืนได้ด้วยตนเองนะคะ โดยการที่มันจะช่วยมีแรงเสริม ซึ่งของเราเนี่ยข้อดีของจุดเด่นของเครื่องนี้ก็คือสามารถปรับแรงได้ตั้งแต่ 18 กิโลกรัมถึง 50 กิโลกรัมที่เป็นแรงช่วยนะคะ ช่วยพยุง และหลักการเนี่ยคือใช้สปริงค่ะ เป็นตัวที่ผลักนะคะ แล้วก็ support ผู้สูงอายุและคนไข้เวลาที่เขาลุกนั่งค่ะทำให้ปลอดภัยและก็สามารถที่จะช่วยพยุงตามข้อเข่า ข้อเท้า ข้อสะโพกของผู้สูงอายุได้ดี
การออกแบบของ Sit to Stand นี้มีโครงสร้างที่เหมาะสมกับผู้สูงวัยในทุกอิริยาบถของการออกกำลังกาย มีระบบรองรับความปลอดภัยด้วยเข็มขัดนิรภัย เบาะสามารถปรับสูงต่ำได้ให้เข้ากับสรีระของผู้ใช้งาน ครอบคลุมความสูงของผู้ใช้งานได้ตั้งแต่ 140 เซนติเมตร ถึง 190 เซนติเมตร รองรับน้ำหนักได้ 40 กิโลกรัม ไปจนถึง 120 กิโลกรัม ด้านหลังของเบาะมีข้อแนะนำในการใช้งานปรับแรงดันของสปริงให้เข้ากับน้ำหนักตัว เพื่อการออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถปรับได้ด้วย controller ซึ่งการทำงานทั้งหมดจะช่วยเสริมสร้างการลุกยืนได้ดีกว่าการออกกำลังกายทั่วๆไป และนอกจากนี้ทางนักศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้พัฒนาออกแบบอีกหนึ่งอุปกรณ์ในการตรวจจับน้ำหนักการยืน ที่สามารถใช้ควบคู่กับ Sit to Stand ในการเก็บข้อมูลไปใช้ในขั้นตอนต่อไปของการกายภาพบำบัด
ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่มาเสริมที่จะใช้งานคู่กับอุปกรณ์ Sit to Stand ตัวนี้จะเป็น force plate ที่ไว้เป็นเซ็นเซอร์วัดแรงของผู้ป่วยขณะเปลี่ยนท่านั่งจากนั่งไปยืนนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นี้ก็จะประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์แรงประมาณ 200 กว่าจุดที่อยู่ภายใต้พื้นนี้ แล้วก็สามารถวัดแรงของเท้าเวลาผู้ป่วยลงน้ำหนักได้เนี่ยโดยตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะพัฒนาคู่กับซอฟต์แวร์ที่สามารถเอาค่าจากเซ็นเซอร์มาสร้างเป็นภาพ ให้เรามองเห็นได้ชัดเจนว่าผู้ป่วยลงน้ำหนักซ้ายหรือขวามากกว่ากัน หรือว่าลงน้ำหนักได้ถูกต้องตามหลักกายภาพไหมครับ ยกตัวอย่างผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตครึ่งซีก หรือว่าอัมพาตทั้งตัวอย่างเงี้ยครับเขาจะไม่สามารถรู้ว่าเขาลงน้ำหนักแรงข้างซ้ายหรือขวามากกว่ากันนะครับ เพราะว่าตัวเขาสูญเสียความรู้สึกทั้ง ส่วนล่างไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือถ้าเกิดใช้ตัว force sensor นี้ควบคู่กับ Sit to Stand เราก็จะสามารถเห็นว่าเรายืนได้ balance ไหม แล้วก็สามารถใช้ดูตัวซอฟต์แวร์แล้วก็ฝึกฝนไปได้ครับ
ในปัจจุบันนะคะ เครื่องมือนี้ก็นำไปใช้อยู่ที่ศูนย์กายภาพบำบัดโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ และก็ศูนย์กายภาพบำบัดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์รวมถึงศูนย์ผู้สูงอายุตามชุมชนต่างๆ เช่น ชุมชนเทศบาลบึงยี่โถนะคะ แล้วก็ตามชุมชนใกล้ๆกับเทศบาลรังสิตเราก็ลงไปให้กับผู้สูงอายุจริง ๆ ให้ได้ใช้นะคะ รวมถึงมีการนำร่องทางการวิจัยค่ะ คืออาจารย์นำลงไปใช้กับผู้สูงอายุจำนวน 30 คนนะคะ หลังการใช้งาน 6-8 สัปดาห์ทำให้เราทราบว่าผู้สูงอายุมีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงมากขึ้น มีความคล่องแคล่วว่องไวที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเดินแล้วก็ balance ก็คือการทรงตัวที่ดีมากขึ้น เพราะว่ากล้ามเนื้อขาเขาแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
สำหรับ Sit to Stand มีรางวัลการันตีคุณภาพด้วยรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์และการกีฬาแห่งประเทศไทย ประจำปี 2017 และรางวัลชมเชย นวัตกรรมช่วยส่งเสริมผู้สูงอายุและผู้พิการที่ประเทศญี่ปุ่น ทั้งนี้ในอนาคตทางผู้พัฒนามีแนวทางที่จะสร้างนวัตกรรมให้เข้ามามีบทบาทกับสังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยมากขึ้น เพื่อรองรับจำนวนผู้สูงอายุที่จะเพิ่มขึ้นในแต่ละปีได้อย่างมีประสิทธิภาพ